สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของณรีลดาทาโร่ทายชะตานะคะ วันนี้อาจารย์ณรีนะคะมากับผู้ช่วยนะคะ แต่ผู้ช่วยเหมือนแบตจะหมด <laughs> ผู้ช่วยรู้สึกว่าจะช่วยอะไรไม่ได้แล้วนะคะ แบตหมดเต็มที่แล้วนะคะ ค่ะ เดี๋ยวอาจจะช่วยนอนหลับเป็นกำลังใจให้นะคะ วันนี้กลับมาพบกับท่านผู้ชมนะคะ พร้อมกับน้องเฟลลี่ค่ะ น้องเฟลลี่เป็นน้องแมวเมนคูนน่ารักน่ารักนะคะ เพิ่งได้มานะคะ สองวันแล้วนะคะ ตรงนี้ <laughs> มาช่วยคุณแม่ทำมาหากินนะคะ วันนี้นะคะเป็นคิวของการดูดวงความรัก เอ่อ คนโสดนะคะ คนโสดชาวลัคนาราศีธนูค่ะ ชาวธนูก็คือคนที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบหก ธันวาคมนะคะ ถึง สิบสี่ มกราคมนะคะ ชาวธนูตรงนี้อาจารย์ใช้หลักในการแบ่งตามแบบไทยนะคะ ใครที่รู้ตัวว่าลัคนาสถิตในราศีธนูก็สามารถดูคลิปนี้ได้เช่นกันนะคะ ดูได้ทั้งลัคนาแล้วก็ราศีนะ คนโสดนะคะ คนโสดจะเป็นยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวมาดูพลังงานกันก่อนนะคะ ตรงนี้เป็นดวงทั่วไปไม่ใช่ดวงส่วนตัวนะคะ ใครอยากดูดวงส่วนตัวก็สามารถทักมาได้นะคะ เอ่อ ไลน์ ไอ ดี ณรีละ ณรีลดา หกสิบห้า นะคะ รายละเอียดอยู่ใต้คลิปนะคะ มีการดูดวงแบบค่าครูนะคะ แล้วก็วันที่ในการแบ่งราศีก็อยู่ใต้ชื่อคลิปนี้เช่นกันนะคะ คลิกเข้าไปดูได้นะคะ สำหรับตรงนี้พลังงานของคุณนะคะ คนโสดช่วงนี้เป็นยังไง เรามาดูพลังงานก่อนดีกว่านะคะ พลังงานคนโสดนะคะ ตอนนี้ หลังจากที่นอนนิ่งๆ หรือว่าอยู่นิ่งๆมาช่วงหนึ่งนะคะ ดูสิ มีไพ่ของสี่ดาบนะคะ นอนนิ่งๆแบบนี้เลยนะคะ อยู่นิ่งๆ <laughs> โสดอยู่นิ่งๆกันมาพักใหญ่เลยนะคะ สี่ดาบตรงนี้นะคะ อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรเข้ามานะคะ Temperance นะคะ เออ ไม่ใช่ Temperance เป็น Hierophant นะคะ อาจจะมีคนดีๆที่กำลังจะเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ คนดีๆ คนที่มีศีลเสมอกัน หรือคนที่อาจจะมาตามคำอธิษฐานขอของคุณนะคะ คุณอาจจะได้เริ่มต้นนะคะ เด็กถือไม้เท้าเริ่มต้นพัฒนาความสัมพันธ์กับใครบางคนที่เป็นคนดีๆที่เข้ามาชีวิตคุณในตอนนี้นะคะ หลังจากที่อาจจะรอคอยมานานหรือมันนิ่งสนิทมานานนะคะ คนโสด อืม นะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูเรื่องราวกันดีกว่านะคะ แล้วเรื่องราวจะเป็นอย่างไรบ้างนะ เดี๋ยวอาจารย์เอาน้องเฟลลี่เถิบดีกว่านะคะ กินพื้นที่ไปหน่อยนะคะหนู อ่า กดเถิบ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 โอ้ เถิบเถิบ อ่ะ ก่อนน้องปู เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะว่าช่วงเดือนพฤษภาคมนี้จะเป็นยังไงนะคะ คลิปความรักคนโสดชาวลัคนาราศีธนูประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ มี Empress ขึ้นมานะคะ อ้าว ตื่นทำไมอะลูก ต่อไปมีหกเหรียญค่ะ จะมีโอกาสดีๆอะไรเข้ามาเอ่ย มี Tower นะคะ อืม เกิดอะไรขึ้นนะคะ เดี๋ยวต้องมาลุ้นกันนะคะ มี สิบถ้วยนะคะ หกไม้เท้าค่ะ มี Tower สิบถ้วย หกไม้เท้านะคะ ขอดูนิดนึงนะคะ แปดดาบ เก้าดาบนะคะ เก้าดาบอยู่ภายใต้ Tower ด้วย อัศวินเหรียญนะคะ The World เห็นยังเห็นชัดอยู่ไหมคะ ยังเห็นอยู่นะคะ โอเค มีอัศวินถ้วยค่ะ สองไม้เท้านะคะ แล้วก็ราชาเหรียญค่ะ โอเค เดี๋ยวมาดูเรื่องราวความรักของ คนโสดชาวลัคนาราศีธนูดีกว่านะคะ เหมือนกับว่าความรักครั้งนี้มันมีเรื่องของการรอคอยเข้ามาด้วยนะคะ คนโสดนะ เหมือนกับว่าคนโสดเองเนี่ย เหมือนกับคุณมีใครที่อยู่ในใจนะคะ หรือว่าคุณมีโอกาสได้คุยกับใครสักคนหนึ่งนะคะ แล้วคนคนนี้เขาเป็นคนดีมากๆนะคะ Hierophant เขาเป็นคนดีแต่ว่า คุณต้องรอเขานะ เขาอาจจะมีปัญหาอะไรในชีวิตเข้ามานะคะ เนี่ยมันมี Tower ขึ้นมานะคะ คุณตรงนี้นะคะ คุณเป็น Empress นะคะ เป็นคนที่เหมือนกับ มีการประสบความสำเร็จในชีวิตมาแล้วนะคะ อาจจะเป็นคนที่มีหน้าที่การงานที่ดีแล้ว หรือมีธุรกิจของตัวเองที่ที่ดีอยู่แล้วนะคะ อาจจะไม่ได้เดือดร้อนในเรื่องของอะไรนะคะ แล้วตัวคุณเนี่ยอาจจะมีโอกาสนะคะ มีโอกาสได้รู้จักกับ คนที่เป็นคนดีคนนี้นะคะ Hierophant นะคะ เป็นคนที่ดีแต่ว่ากำลังมีปัญหาชีวิตนะคะ หรือมีปัญหาชีวิตคู่ของเขาอยู่นะคะเนี่ยเพราะว่า Tower มันมากับสิบถ้วยนะคะ เนี่ยมันมาพร้อมกันเลยเหมือนกับว่าเขากำลังเจอปัญหาอะไรหนักๆนะคะ มรสุมชีวิตที่เกิดขึ้นระหว่างเขากับครอบครัวของเขาหรือคนรักของเขา แล้วตอนนี้ปัญหาตรงนี้มันค่อนข้างหนักหนาสาหัสนะคะ หกเหรียญนะคะ คุณได้มีโอกาสเข้าไปช่วยเหลือ เข้าไปให้คำปรึกษานะคะ เข้าไปให้กำลังใจนะคะ หรือหยิบยื่นโอกาสดีๆอะไรบางอย่างให้กับเขานะคะ ให้กำลังใจอะไรให้ตัวเขาเนี่ยเหมือนจะได้กลับมามีกำลังใจที่ดีมากขึ้นนะคะ อืม เหมือน ความรู้สึกที่คุณได้เข้าไปช่วยเหลือเขาตรงนี้นะคะ คุณรู้สึกดีมากๆนะคะ ในการที่ได้มีโอกาสเข้าไปช่วยเหลือใครสักคนหนึ่งนะคะ เป็นความหวังดีอย่างจริงใจนะคะ หกไม้เท้า คุณลุ้นมากๆนะคะ คุณอยากให้เขาผ่าน <coughs> ผ่านปัญหาอุปสรรคตรงนี้ไปให้ได้นะคะ ดูสิ ปัญหาของเขาแปดดาบ มันดูมากมายรอบด้านนะคะ เขามืดแปดด้านนะคะ แต่คุณไม่ท้อ คุณพยายามเข้าไปแล้วช่วยเหลือนะคะ เนี่ยปัญหาอะไรที่ทำให้เขาคิดมาก กุ้มใจ กังวลใจ เขาทุกข์ใจนะคะ เพราะว่าปัญหาที่เข้ามามันค่อนข้างหนัก แล้วมันก็เข้ามาแบบกระทันหันนะ ตรงเนี้ยนะคะ คุณพยายามเข้าไปช่วยเขานะคะ แล้วตัวเขาเองนะคะ อัศวิน อัศวินเหรียญนะคะ คนที่คุณกำลังช่วยเหลืออยู่นะคะ คนที่เป็นคนดีของคุณตรงนี้ กำลังพยายามแก้ไขปัญหาชีวิตของเขา กำลังพยายามแก้ไขปัญหาอุปสรรคของเขา อาจจะเป็นเรื่องของการเงินหรือเรื่องอะไรตรงนี้นะคะ มีความเป็น The World นะคะ เพราะนั้นตรงนี้เขาจะสามารถแก้ไขได้ในที่สุดนะคะ แต่อาจจะต้องใช้เวลาเพราะมีสี่ดาบเข้ามาตรงนี้ อืม ตัวเขาเองอาจจะเป็นคนที่มาจากต่างชาติต่างถิ่นแดนไกลนะคะ เป็นคนต่างจังหวัดหรือต่างประเทศไปเลยก็ได้นะคะ ตรงนี้มี The World เข้ามาด้วยนะคะ หรือว่างานที่เขาทำอยู่นะคะ เขาอาจจะทำงานที่เกี่ยวข้องกับ อะไรที่เป็นต่างประเทศนะคะ แล้วตอนนี้ปัญหามันเยอะปัญหามันหนัก แล้วก็กิจการหรือว่างานที่เขาทำเนี่ย เขาอาจจะแบบว่าประสบปัญหานะคะ ขาดทุนหรืออะไรตรงนี้เยอะ หรือว่าบางคนอาจจะเจอปัญหาเกี่ยวกับต้องต้องออกจากงาน ต้องลดเงินเดือน ต้องอะไรหลายๆอย่างที่ทำให้ตรงเนี้ยมัน มันเป็นปัญหาหนักๆนะคะ เข้ามาในชีวิตของเขานะคะ ตัวคุณเองเนี่ยเหมือนกับเข้าไปพยายามให้กำลังใจนะคะ ความเป็นอัศวินถ้วย เข้าไปให้กำลังใจนะคะ เข้าไปให้ความหวังนะคะ ให้เขากล้าที่จะเดินต่อไปสองไม้เท้านะคะ หรือความรักของคุณมีเรื่องของระยะทางเข้ามาด้วยนะคะ ห่างกันก็คิดถึงกันเหลือเกินนะคะ ตรงนี้ สำหรับชาวลัคนาราศีธนูนะคะ ไพ่อาจจะสลับตัวตนกันก็ได้นะคะ ในท้ายที่สุดนะคะ อัศวินเหรียญของคุณนะคะ จะสามารถแก้ปัญหาได้นะคะ เขากลายมาเป็นราชาเหรียญนะคะ เป็นคนที่กลับมานะคะ มีความ เขาเรียกว่าอะไรอะ เพียบพร้อมดีงามนะคะ หลังจากแก้ปัญหาได้สำเร็จนะคะ เหมาะสมกับชาวลัคนาราศีธนูมากๆนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะ ว่าจะยังไงนะคะ สำหรับเรื่องราวตรงนี้นะ อ่ะ มาดูกันต่อนะคะ น้องแมวเถิบนิดนึง น้องแมวเถิบนิดนึง มาดูกันต่อดีกว่านะคะ ว่าจะเป็นยังไง มี Emperor ค่ะ สิบดาบนะคะ ว้าว Magician นะคะ อัศวินถ้วย เออ เด็กถือถ้วยนะคะ หกถ้วยนะคะ และสามไม้เท้า เหมือนกับว่าตัวเขาอะนะคะ จะพยายามจบกับปัญหานะคะ Emperor นะคะ แล้วก็สิบดาบ แล้วก็ Magician นะคะ ตัวเขาเองนะคะ จะกลับมามีกำลังใจ กลับมามุ่งมั่นฝ่าฟันนะคะ กลับมาแบบว่ามีความเด็ดเดี่ยว ตัดสินใจแก้ไขปัญหาต่างๆนะคะ จบอะไรที่มันแบบว่ามันเป็นปัญหาคาใจของเขานะคะ จบเพื่อที่จะมาเริ่มต้นใหม่นะคะ ความเป็น Magician ของเขาเริ่มต้นใหม่ด้วยพรสวรรค์ด้วยความสามารถนะคะ หรือว่าบางทีเขาจบกับธุรกิจอะไรเดิมๆที่มันต้องลงทุนที่ต้องใช้อะไรเยอะแยะมากมาย หรือต้องแบบ เลี้ยงลูกน้องหรือว่าอะไรตรงนี้นะคะ แล้วเขากลับมานะคะ ทำงานอะไรที่เป็นการใช้พรสวรรค์ของตัวเขาเองนะคะ Magician ตรงนี้ บางคนกลับเข้าไปทำงานในบริษัท บางคนไม่ได้ทำธุรกิจของตนเองนะคะ หรือบางคนอาจจะไม่ได้ทำงานบริษัทแต่ออกมาทำธุรกิจเล็กๆอะไรของตนเอง ซึ่งตัวเขาเนี่ยเป็นคนที่ใช้ศักยภาพพรสวรรค์ของเขาในการที่จะทำให้ธุรกิจตรงเนี้ยมันเจริญเติบโต หรือออกมาทำงานในโลกออนไลน์นะคะ ทำด้วยตนเองแล้วก็แบบว่าอาจจะมีชื่อเสียงโด่งดังตรงนี้ก็ได้ เพราะว่าพรสวรรค์ที่เขามีตรงนี้เนี่ยมันน่าจะเป็นสิ่งที่เหมือนกับ หาได้ยากนะคะ เพราะว่าเขาเป็นคนที่เก่งแล้วก็ฉลาดมากๆ ความเป็นเมจิเชียนตรงนี้นะ ในท้ายที่สุดเขาจะแก้ไขปัญหาตรงนี้ให้มันผ่านพ้นไปได้นะคะ โดยที่มีคุณเนี่ยคอยให้กำลังใจ เคยคอยอยู่เคียงบ่าเคียงไหล่เขานะคะ เนี่ยเขาก็รู้สึกว่า เขากับคุณเนี่ยมีความรักที่ดีต่อกันมากๆ ความเป็นหกถ้วยนะคะ บางคู่อาจจะมีความแตกต่างในเรื่องของอายุนะคะ แตกต่างในเรื่องของเชื้อชาติศาสนาวัฒนธรรมตรงนี้ แต่ว่ามันไม่ได้มีปัญหานะคะ ถ้าเขาอายุมากกว่าคุณเขาก็สามารถทำตัวให้เด็กนะคะ ให้ดูแบบว่าลดอายุลงมาในอยู่ในช่วงวัยเดียวกันกับคุณนะคะ อาจจะพูดภาษาอะไรกันกระหนุงกระหนิงหวานๆนะคะ ความเป็นหกถ้วยเป็นความรักที่หวานมากนะคะ หรือบางคนนะคะ บางคนอาจจะเป็นความรักที่เป็นเขาเรียกว่าความรักครั้งเก่านะคะ ที่กลับมาก็ได้ อาจจะเคยรู้จักกันนานแล้วปิ๊งปังกันแต่ว่าไม่เคยได้เริ่มคบกันจริงจังแล้วกลับมาคบกันแบบจริงจังเป็นคนรักกันก็ได้นะคะ หรือว่าความรักครั้งนี้เป็นความรักที่เหมือนกับว่าคุณอธิษฐานขอไว้ก็ได้นะคะ ขอให้ได้เจอคนดีๆนะคะ แต่การได้เจอคนดีๆอาจจะเจอในช่วงที่เขามีปัญหาชีวิตนะคะ ก็เลยเป็นบททดสอบความรักที่คุณได้พิสูจน์ความรักของคุณให้เขาได้รู้นะคะ ว่าคุณพร้อมที่จะอยู่เคียงข้างเขาไม่ทอดทิ้งเขานะคะ ในท้ายที่สุดสามไม้เท้านะคะ คุณกับเขาเนี่ยจะมองถึงอนาคตที่มีต่อกันร่วมกันนะคะ สามไม้เท้าหลังจากที่มันผ่านปัญหาผ่านอุปสรรคชีวิตอะไรมาได้แล้วนะคะ อืมเป็นค่อนข้างเป็นความรักที่ต้องอดทนแล้วก็รอคอยแล้วก็ต้องลุ้นกันมากๆนะคะ ว่าจะแก้ปัญหาตรงนี้ให้ผ่านพ้นไปได้แค่ไหนนะคะ แต่ในช่วงเดือนพฤษภาคมนะน่าจะมีโอกาสอะไรดีๆที่เหมือนกับว่าปัญหาต่างๆมันจะค่อยๆหมดไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันดีกว่านะคะ มาลุ้นกันดีกว่าว่าตรงนี้นะคะ ไพ่จะบอกถึงพลังงานความรักครั้งนี้อย่างไรนะคะ พลังงานความรักของคนโสด ชาวลัคนาราศีธนูนะคะ ตัวคุณก็น่าจะรอใครสักคนซึ่ง ซึ่งเป็นคนที่ดีเข้ามาในชีวิตนะคะ ความเป็น Empress นะคะ คุณค่อนข้างที่จะเลือกมากเหมือนกันนะคะ ค่อนข้างที่จะสกรีน ค่อนข้างที่จะดูนะคะ ถ้าไม่ใช่คนที่ดีเนี่ย คุณก็ไม่เอาเนี่ยนะคะ เพราะขึ้นมาเนี่ย Hierophant ต้องเป็นคนดี คนที่มีศีลเสมอกับคุณนะคะ แล้วคุณก็ได้เขาจริงๆนะคะ แล้วตรงนี้เขาก็พัฒนาตัวตนให้เท่าเทียมกับคุณนะคะ เป็น Emperor นะคะ Empress กับ Emperor นะคะ เป็นคู่ที่มีความเหมาะสมกันมากๆนะคะ ทั้งในเรื่องของ เอ่อความรู้ความสามารถนะคะ หรืออาจจะเป็นในเรื่องการศึกษาฐานะอะไรตรงนี้นะคะ หรือว่ามีความเข้ากันได้อย่างดีนะคะ ในเรื่องของลักษณะนิสัยใจคอ เอ่อชอบอะไรที่เป็นในทาง ทางที่ดีงาม ทางธรรมหรือทางอะไรเหมือนกันก็ได้นะคะ ตรงนี้อ่ะเดี๋ยวมาดูพลังงานความรักนะคะ ระหว่างคุณกับเขาก่อนดีกว่านะคะ Unleash your creativity นะคะ นี่คือสิ่งที่เป็น magician ในตัวเขานะคะ เขาจะต้องพยายามใช้ความคิดสร้างสรรค์ในการแก้ปัญหานะคะ ในการหาทางออกใหม่ๆให้กับตัวเขาเองนะคะ แล้วก็พยายามที่จะ ต่อสู้กับอุปสรรคนะคะ เพื่อกลับมาเป็นเขาคนเดิมหรือเขาคนใหม่ที่แบบว่าประสบความสำเร็จได้ดียิ่งกว่าเดิมนะคะ ตรงนี้ Phoenix Rising โอ้โห โดนมาเยอะนะคะ ทั้ง Tower ทั้ง สิบ ดาบนะคะ ตัวเขาเองนะคะ หรือว่าไพ่อาจจะกลับกันก็ได้นะคะ เป็นตัวคุณหรือเปล่านะคะ Phoenix Rising นะคะ กลับมาแบบว่าเหมือนตายแล้วเกิดใหม่อารมณ์แบบนั้นเลยนะคะ <laughs> อืม เหมือนมีชีวิตใหม่ที่ดีอะนะคะ อาจจะผ่านเรื่องราวร้ายๆอะไรมา แต่ว่าในท้ายที่สุดนะคะ คุณกับเขาก็สามารถที่จะ กลับมามีความรักที่ดีต่อกันได้นะคะ เขาก็จะกลับมาพัฒนาตัวเองเพื่อ เพื่อเป็นคนที่ดีสำหรับคุณนะคะ Courage นะคะ กล้าหาญกล้าเผชิญหน้ากับปัญหานะคะ ตัวคุณเองก็กล้าหาญนะคะ ไม่กลัวความลำบาก ไม่กลัวอุปสรรคอะไรต่างๆนะคะ อยู่เยีย อยู่เคียงข้างกันนะคะ แล้วก็พร้อมนะคะ ที่จะ เดินไปข้างหน้าโดยที่ไม่หวั่นนะคะ ไม่ว่าจะลำบากสักแค่ไหนนะคะ Courage ตรงนี้นะคะ สู้กันยิบตาเลยนะคะ ช่วงนี้นะ เหนื่อยกันหน่อยนะคะ แต่ว่า <coughs> ก็น่าจะมีเรื่องราวดีๆที่มีโอกาสดีๆกันเข้ามาบ้างแล้วนะคะ ค่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าแล้วคนที่เป็น คนที่แสนดีของคุณนะคะ จะเป็นคนที่เกิดวันไหนราศีอะไรนะคะ เป็นคนที่เกิดธาตุไฟค่ะ ธนูนะคะ ธนูกับธนูด้วยกันนะคะ ธนูกับธาตุไฟด้วยกันนะคะ มีลัคนาราศีเมษ ลัคนาราศีสิงห์ แล้วก็ลัคนาราศีธนูนะคะ มาไฟกับไฟนะคะ ครบทีมเลยนะคะ ตรงนี้นะคะ คู่กรณีของคุณ เป็นคนที่เกิดธาตุลมค่ะ ชาวลัคนาราศีมิถุนค่ะ เจมินาย เป็นคนที่เกิดวันจันทร์นะคะ เป็นคนที่เกิดวันอังคารค่ะ เป็นคนที่เกิดวันพุธนะคะ Mercury นะคะ เป็นคนที่เกิดวันอาทิตย์ค่ะ วันมาเต็มเลยนะคะ ราศีไปไหนหมดแล้ว เป็นคนที่เกิดลัคนาราศีพิจิกธาตุน้ำค่ะ Scorpio นะคะ เป็นคนที่เกิดธาตุดินค่ะ มาครบเลยนะคะ ชาวลัคนาราศีมังกร พฤษภ แล้วก็กันนะคะ อีกหนึ่งใบนะคะ แมวหลับสบายแล้ว เป็นคนที่เกิดวันศุกร์ค่ะ ถ้าไม่มีไม่ต้องตกใจนะคะ ตรงนี้เป็นได้ทุกลัคนาแล้วก็ทุกราศีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ ใน <coughs> ไพ่ของ ดอกไม้นะคะ <coughs> เสียงอาจารย์แย่แล้วนะคะ ตรงนี้นะคะ เรามาดูในไพ่ของดอกไม้ตรงนี้กันนะคะ ตรงนี้ก็ต้องขอบคุณนะคะ ชาวลัคนาราศีธนูนะคะ ชาวสองที่ช่วยติดตามช่องของอาจารย์ณรีนะคะ ใครที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจให้กับอาจารย์ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ อาจารย์ก็เป็นกำลังใจกับทุกๆท่านเช่นกันนะคะ ขอให้เจอกับความรักดีๆ หรือว่าถ้าคุณมีคนคุยแล้วนะคะ ก็ขอให้ได้ชัดเจนกัน ขอให้ได้กลับมารักกันนะคะ คุณได้ดอก เอ่อ อะไรเอ่ย เอ่อ คอ คอริ คอริออปซิส นะคะ ใช่ไหมเอ่ย คอริออปซิส นะคะ เป็นดอกไม้ของความสุขสดชื่นนะคะ always joyful นะคะ เพราะนั้นตรงนี้เขาบอกว่าอะไรเนี่ย write it on your heart that uh, every day is the best day of the year ว้าว ชาวลัคนาราศีธนูนะคะ คุณเป็นคนที่เหมือนมองโลกในแง่ดีนะคะ คุณรู้สึกว่าทุกวันน่ะคือวันดีๆในชีวิตของคุณ คุณพยายามที่จะทำให้ทุกวันเนี่ยเป็นวันที่แสนดีนะคะ แล้วการที่คุณได้เข้ามาช่วยเหลือเคียงข้างคนที่คุณรักตรงนี้นะคะ คุณก็มีความสงสาร มีความเห็นอกเห็นใจเขานะคะ อยากให้เขาเนี่ยกลับมามีชีวิตที่มีความสุข มีความสดใสนะคะ ไม่ต้องทุกข์ระทมกับปัญหาอะไรที่มันกระหน่ำซ้ำเติมเขาอะนะคะ อืม เพราะฉะนั้นตรงนี้คุณได้ดอก Coreopsis นะคะ เป็นดอกไม้แห่งความสุข สนุกสนาน ความสดใสร่าเริง joyful นะคะ ความสดชื่นในหัวใจนะคะ คุณก็จะส่งต่อความสุขนะคะ ความสนุกสนาน ความสดใสของคุณนะคะ ไปยังคนอื่นๆนะคะ รวมถึงคนรักของคุณด้วยนะคะ ว้าว ชาวลัคนาราศีธนูน่ารักจังเลยนะคะ อ้าว อาจารย์ลืมเปิดชุดนี้ให้นะคะ ไม่ได้ใช้เขามานานแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูซิว่าเขาจะให้คำแนะนำอะไรนะคะ กับชาวลัคนาราศีธนูนะ เอ่อ bless นะคะ ในท้ายที่สุดนะคะ หลังจากที่ผ่านอุปสรรคผ่านปัญหาอะไรมาเยอะแยะมากมายนะคะ ความสุขสมหวังจะเป็นของคุณนะคะ ชาวลัคนาราศีธนูที่โสดนะคะ โสดรอคอยมายาวนานนะคะ อืม คุณน่าจะเป็นคนที่แบบรักเดียวใจเดียวอะ รักใครก็รักแบบรักจริงอะ เป็นคนที่มีรักแท้ในหัวใจนะคะ Milk and Honey นะคะ ความรักของคุณนะคะ จะมีความสุขกระเซ้าเย้าแหย่กระหนุงกระหนิง <laughs> นะคะ หวานกันมากๆนะคะ หลังจากที่ผ่านปัญหาผ่านอุปสรรคกันมาแล้วนะคะ ดีต่อใจเหลือเกินนะคะ Fork in the road นะคะ มันเป็นทางเลือกนะคะ เป็นทางเลือกระหว่างตัวคุณกับตัวเขานะคะ ที่เจอปัญหาอุปสรรคมากมายนะคะ แล้วคุณก็ช่วยเขาเนี่ยเลือกในทางที่ถูกต้องนะคะ ในทางที่เป็นทางออกที่ดีของชีวิตนะคะ คุณคือแสงสว่างในชีวิตของเขานะคะ อาจารย์รู้สึกว่าเขาน่าจะรู้สึกอย่างนั้นเลยนะคะ ในการเข้ามาเป็นกำลังใจ เข้ามาอยู่เคียงข้างเขาในเวลาที่เขาทุกข์ระทมเหลือเกินนะคะ เป็นช่วงที่แย่ที่สุดนะคะ ดักดาร์กที่สุดในชีวิตของเขาเลยก็ว่าได้นะคะ แต่คุณสองคนก็ผ่านมาด้วยกันจนได้นะคะ ตรงนี้น่าประทับใจมากๆนะ เดี๋ยวมาดูซิว่า Whisper of Love นะคะ จะบอกอะไรกับชาวลัคนาราศีธนูนะคะ อ่ะ แถมแถม เอ่อ <coughs> Be willing to express love นะคะ เอ่อ เป็นคนที่เหมือนกับว่าตัวคุณเองเนี่ยนะคะ ชอบนะคะ ชอบที่จะแสดงออกในเรื่องของความรักนะคะ เอ่อ ตรงเนี้ยอาจจะไม่ใช่กับแค่ความรักระหว่างคุณกับคนรักนะ อาจารย์รู้สึกว่าอาจจะเป็นลักษณะคุณเป็นคนที่ให้กำลังใจคนอื่นๆนะคะ แสดงความรักความห่วงใยนะคะ เอ่อ เนี่ยน้องเฟลลี่หลับอยู่หลับสบายไหมหนาวหรือเปล่า อะไรแบบนี้นะคะ แสดงความห่วงใยนะคะ หรือเพื่อนของคุณตอนนี้เป็นยังไงบ้าง กักตัวดีหรือเปล่านะคะ ระวังโควิดด้วยนะเป็นห่วงเนี่ย แสดงความรักความห่วงใยความรู้สึกดีๆกับคนอื่นๆนะคะ ตรงนี้อาจจะเป็นจุดหนึ่งที่ทำให้ตัวของคนรักของคุณเนี่ยเขาประทับใจในตัวคุณมากๆเลยก็ได้นะคะ การแสดงออกซึ่งความรักความหวังดีนะคะ อาจจะทางคำพูดนะคะ สายตาหรือว่าการกระทำที่จริงใจของคุณก็ได้นะคะ ขออีกหนึ่งใบ Do something for someone โอ้ อันนี้โดนมากนะคะ เหมือนคุณเข้าไปพยายามช่วยเหลือเขานะคะ เพราะว่ารักเขาสงสารเขานะคะ อยากเห็นเขามีชีวิตที่ดีกว่าเดิมนะคะ อยากเห็นเขามีความสุขนะคะ คุณก็เลยพร้อมที่จะทำทุกสิ่งนะคะ เพื่อคนที่คุณรักนะคะ ชาวลัคนาราศีธนู คนโสดหวานมาก Be supportive <laughs> ช่วยเหลือสนับสนุนอยู่เคียงข้างกันนะคะ ดูสิไพ่สวยมากเลยนะคะ นะ เป็นตัวความรักของคนโสดเลยนะคะ สำหรับตรงนี้นะคะ ใครที่ไม่ได้เจอก็ขอให้ได้เจอโดยเร็วนะคะ ขอให้เจอคนดีๆอย่างที่คุณอธิษฐานขอไว้เลยนะคะ แล้ววันนี้อาจารย์กับน้องเฟลลี่นะคะ ก็ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ